สวัสดีค่ะ Wilaibrands นะคะ วันนี้ก็กำลังเตรียมชุดสองรุ่นนี้นะคะ ให้ลูกค้าที่แบบว่าจะใส่ทั้งงานเช้างานกลางคืนนะคะ งานกลางคืนคุณแม่ท่านจะใส่สีกลีบบัวนะคะ ส่วนงานเช้าเนี่ยจะใส่สีน้ำเงินนะคะ นี่ นะคะ พวกนี้เป็นผ้าลูกไม้นอกทุกตัวนะคะ ใส่สวยรวยเฮงค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะสามารถใส่ได้เลย เป็นแบบชุดสำเร็จรูปที่เห็นเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าซื้อผ้าแล้วไปรอลุ้นว่า เอ๊ะ ช่างจะตัดออกมาเหมือนแบบไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอช่างเก่งๆ ช่างดีๆ ไม่ดองงาน โอ้ย อันนั้นเรียกว่าโชคดีของชีวิตมากๆนะคะ แต่ว่าชุดของวิไลนะคะ ตอบโจทย์คุณแม่ค่ะ รับรองว่าเหมือนแบบ เพราะว่าถ่ายจากชุดจริงทุกตัวนะคะ เลยเป็นที่ตอบโจทย์ของตลาดมากๆตอนนี้นะคะ แล้วตัวลูกไม้นะคะ จะเป็นลูกไม้แบบว่าเป็นผ้าลูกไม้นอกเกรดพรีเมียมแบบนี้ใส่สบายไม่คันไม่ยิบนะคะ บอกเลย การตัดเย็บก็เป็นการตัดเย็บแบบส่งออกนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ อ่า นี่นะคะ ทุกชุดนี่แบบว่า พูดเลยว่าสวยเสียปังนะคะ สวยเสียปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีทองนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น จี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะจัดเซตนี้นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ หลังจากที่คุณลูกค้ามาเลือก ซึ่งเซตนี้เนี่ยมีตั้งแต่ไซส์ M จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการสีอื่นทรงอื่นก็มีเยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหาชุดจะไปออกงานออกการนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ที่ Wilaibrands นะคะ ไลน์ แอด Wilaibrands หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า นะคะ ชุดสวยๆมีเยอะมากเลย อย่างตัวเนี้ยสีเขียวหยก โอ้สวยมาก เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่สีเขียวหยกไม่ค่อยมีใครทำนะคะ เพราะว่าแบบว่างานมันต้องดูหรูดูแพงนะคะ นี่ต้อง Wilaibrands เท่านั้นนะคะ จัดโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ไลน์ แอด Wilaibrands นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ